สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ มีหลายคนหลายท่านนะครับ ที่ถามถึงครอบครัวของผมครับ วันนี้ผมพาครอบครัวไปเที่ยวนะครับ ที่ ภูทับเบิกนะครับ เมื่อ ปลายปีที่แล้วนะครับ พอดีผมประกอบคลิปลงไม่ทันนะครับ ก็เลยตั้งใจจะทำคลิปนี้เก็บไว้ดูนะครับ
อะไรสีเขียวครับ
ว่าครั้งหนึ่งนะครับได้
สตรอเบอรี่สีเขียวหวานเจี๊ยบไหม
ไปเที่ยว กับครอบครัวนะครับ ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับได้ไปเที่ยวชมบรรยากาศที่สวยงามพร้อมกันกับผมกับครอบครัวของผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยครับ ไปเที่ยวชมบรรยากาศที่สวยงามด้วยกันกับผมนะครับ ทำนาบนภูเขานะครับ วัดเห็นไหมกล้าเห็นไหมลูก กล้าเห็นเขาทำนาบนภูเขาไหมนั่น โอ้โหใครมีที่ตรงนี้เนาะโคตรสวยเลยวะ แล้วอุลตร้าแมนมาแล้วขายอะไรวะ ขายอะไรวะ อุลตร้าแมนจะมาจับเด็กหรือเปล่าวะ จับเด็กอ้วนหรือเปล่าวะ
ไปไหนแล้วอ่ะ
ไปไหนวะ
หาไม่เจอไปไหน
แดงแล้ว
ไปไหนวะ
เห็นยัง เห็นไหม
ยัง
เห็นอุลตร้าแมนไหม
เห็นแล้ว
สวยงามมากเลยนะครับ
เทียนไปถ่ายเทียนไปถ่าย
นี่ครับบรรยากาศอยู่ข้างบนนะครับสวยงามมากเลยครับ ถือโอกาสพาพี่น้อง เอฟ ซี มาเที่ยวนะครับวันนี้ครับ นี่ครับ สวยนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ ลงดีๆลูกลงดีๆมามาตาจับแขนมา มาเด้อ ชมบรรยากาศสวยๆนะครับ นี่ครับ เข้าใจทำนะครับ สวยมากครับ บรรยากาศนะครับที่สวย ดอกไม้ครับสวยงามมากเลยครับ บรรยากาศรอบๆก็มีเมฆมีหมอกนะครับ เที่ยวครับพาพี่น้องเที่ยวดูสวนดอกไม้ครับ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยครับ สวยงามมากเลยนะครับ วันนี้พาเที่ยวชมบรรยากาศนะครับสวนดอกไม้ที่สวยงามเลยครับ สวยงามมากเลยครับ เพิ่งเคยมาเห็นนะครับ ภูเขาทั้งลูกนะครับ ปลูกต้นไม้ได้สวยขนาดนี้ครับ นี่เป็นบรรยากาศด้านบนนะครับ สวยงามมากเลยครับ นี่ครับคือทางขึ้นนะครับ ตาอยู่นี่ สวยงามมากเลยนะครับ โอ้สุดยอดมากเลยครับที่นี่ครับ มาแล้วไม่อยากไปไหนเลยครับ นี่ครับ ดูดิครับ กินของแท้นะครับมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยครับ ลองมาน้ำพ่อเนี่ย สูโทรศัพท์คืนนี้ไม่ได้หรอก
ใส่หมวกไหมใส่ถุงเท้าไหมเอาถุงเท้าให้เอาไหม
โอ้โห
ไม่ใช่
หมอกลงหนาตึบเลย
มีแต่พี่นี่หนูกินด้วย
ตาหนาวมาก
แต่มี่หนูก็แขกค่ะ
ดูรถแข่งครับสวัสดีครับยัง
สวัสดีคร
สวัสัดีครับสวัสดีครับ
บ สวัสดีครั
พี่น้องเอฟ
บ
ซี ทุกคนทุกท่านครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ออกัสมาเที่ยวกับตาครับ
สวัสดีครับ
สนุกไหมครับ
สนุก
สนุกไหม
สนุก
หนูไปเที่ยวตรงไหนมาบ้าง
ไปเที่ยวตรงนู้นไปเที่ยว
ตรงนู้นตรงไหนบ้าง
ไปเที่ยวตรงนี้
ตรงนี้ด้วย ไปเที่ยววัดด้วยไหมใช่ไหมลูก
ใช่ ไม่มันไม่มันไม่ใช่บ้านหนูต่างหาก
ไหน
เนี่ย บ้านเนี่ย
อ๋อมัน
มันไม่มันไม่มีงูไอติมเนี่ย
อืมเรามาเช่าเขาอยู่ไงลูก
อืม
เรามาเช่าเขาอยู่ไงเดี๋ยวเราก็กลับบ้านเราแล้วครับ เดี๋ยวค่อยไปเที่ยวตามทางกลับบ้านนะครับ
ใช่
โอเคไหม
ได้เลย
อืมพี่พอดไม่สนใจเลยนะครับพี่พอด ดูโทรศัพท์อย่างเดียวเลยพี่พอดไงมาสะกิดข้างหัวไงหนูไม่หนาวหรอครับ
ไปทางหน้า มันหนาว
ตาหนาวไงครับ ตาแว่นให้ตาหน่อยลูก
ไม่เอา
ไม่เอาโหขี้เกียจจังอะ ขี้เกียจจังว่ะ
ไหน แต่แว่น
นั่นไงอยู่กับฉันนั่นน่ะ นู้นลูกนู่น
นู่นเหรอ
ครับ
ไหน
อยู่ในชั้นลูกนี่ดูมือตานู่นไง น่ะอยู่ข้างผ้าเช็ดตัวเหรอลูก
เออมาเดี๋ยว
อืม เอามา
เขา
เห็นไหมครับ
เห็น
โอ้ยโยนก็พังหมดสิลูก
ไม่ทำหมด
ไม่พังยังไงแพงด้วยโอ้ มีตังค์ซื้อให้ตาใหม่ไหมครับ แว่นตาพังเลย ออกัสโยนแว่นตาพังเลยเนี่ย ซื้อให้ตาใหม่นะครับ พังเลยใช้ไม่ได้เลยเนี่ย
ไหน
นี่ไง
นี่ไงใส่ได้อยู่ประตู
พังเลยโยนของตาเมื่อกี้นี่
เสียงดังจังเลย
ซื้อให้ตาใหม่นะครับ
โอเค
โอเคมีตังค์ไหมครับ
นั่งกบ นั่งทับพี่พอปะ
โอ้ยนั่งทับไปเลย
นั่งทับพี่
นั่งทับพี่พัดไปเลย
นั่งทับพี่พอไป
พี่พัดตื่นสายเนี่ย
ให้ไปตาย ให้ตายเลย
อืม ให้ตายเลยให้ตายเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ให้ตาย ให้ตาย
โอ้ย
ทับขา
นั่งทับยังไงตัวเองอ้วนนะพี่พัดผอมไหมครับ
ให้มันตาย
ตาเป็นเอเลี่ยนแล้วนะ อ่าโอ้ยโอ้ย
พี่ พี่
ตาเป็นเอเลี่ยนแล้วนะ
แล้วก็เป็นไอ้นี่
โอ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตาไปกินที่พอมั่งนะ
พี่พ่อไม่อยากเล่นกับตาเนาะ
หนูจะกินไหนเนี่ย
โอ้โห โอ้โหจะกินเลือดตาแล้วเหรอครับ
เอาที่จะมา
โอ้น่ากลัวจังเลย
เอาที่ต่อที่ฉันดีเลย
โอ้โห น่ากินจังเลยว่ะ
นี่คือบอลจะป้อนให้
ให้ตากินเลยเหรอครับ
ได้จะป้อนให้
จะป้อนตาเหรอครับ
ได้
มาดิ
อันนี้พ่ออันนี้แม่อันนี้ลูก
กินกาแฟอยู่ตรงนั้นก่อน
เออนี่พ่อนี่แม่นี่ลูกให้ตากินอันไหนครับ
ดีแล้ว
อันนี้ลูกเอ้ย
กาแฟ อยู่ข้างใต้
ลูกลูก
อือหือ
นั่นแหละอยู่สูงแหละ
ทำหมูมั่ง
ยกมาก็ได้
หนูมั่งครับ อร่อยไหมครับ
อืมขาดจะ
อืม
อืม มันเป็นตรงนี้
อร่อย
ปวดนี่นะ
มันจะใจ
มันจะทำใหญ่ไป
ไม่เคยกินไม่ได้กินหมดเลย
อืมกินหมดดิ
อืม
กินให้มันอิ่มไปเลย
ตอนเขาเริ่มคนต้อย
อืมอิ่มเลย
อืม
คนน้อยก่อน เยี่ยมกิน
ตาคัน
เอาไปกินแต่ทำทำ
ครับ
ทำไมอยู่
ต้มน้ำครับ
ต้นไม้ใหม่
พอถอย
กินกาแฟครับ
มีกาแฟเหรอ
ครับ
น้องทำไมอีก
กินเหล้าครับ
อืม กินได้
อันนี้ตากินนะครับ
ครับ
ยาวไหม ยาวเหรอ
ยาวคนนี้พอลูก
ป้าป้าต้องมีเก็บ
ครับมา กินไหมลูก
หนูจะกินไข่ดาวอ่ะ
เพราะตากินหมดแล้วครับ
หนูเอามาจากไข่ดาว
เอาใหม่เอาใหม่กล่องใหม่ของยายก็มี
กินไปแล้วในที่ให้ร้านมาแล้ว
อืม
หัวใจเป็นหัวใจด้วย
เออเป็นรูปหัวใจด้วย มาทางนี้นี่นั่งตรงนี้หันหน้ามานี่
หัวใจหัวใจด้วย
เออ
หัวใจหัวใจด้วย
เป็นรูปหัวใจด้วยนั่งดีๆลูก
กินคำใหญ่มู
ยายไม่ได้ทำเอง
กูขอกินไข่คำใหญ่มากๆเลย
ร้อนร้อน ร้อนอยู่
ร้อนอยู่ครับ
ร้อนหัวใจร้อนอยู่
อืมหัวใจมันร้อนอยู่
หัวใจ
หันหน้ามาทางนี้สิลูก
หัวใจ หัวใจครับ
อืม
หัวใจให้ดูหน่อย
หัวใจให้ดูหน่อย
เอามีหัวใจด้วย
อร่อยไหมครับ
หัวใจขาด
อร่อยไหมครับ
อืม
เอาข้าวมาให้ตา
เฮ้ยไม่ใช่ด้วย
เอาถุงน้ำมาให้ตามา
หนูจะกินข้าว
ตาแกะกินอีก อืมเอามาเดี๋ยวตาป้อน
หนูจะเอาข้าว อัน
เดี๋ยวตาป้อนครับ เดี๋ยวก่อนตาเช็ดก่อนเรื่องเกง อู้
ป้อนให้หน่อย
เลอะหมดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ป้อนให้หน่อย
กางเกงเต็มเลยเนี่ย
ป้อนให้หน่อยเช็ดมา
เดี๋ยวก่อนดิ
เอาเช็ดมา
เช็ดแม่ยังไง
เช็ดมา เช็ดมา ป้าใครป้า
ฮะโอ้ย จะเมียนนะลูก เช็ดแม่เช็ดแม่พะนะ
ขอกินด้วย
อร่อยไหมครับ
อืม
เดี๋ยวก่อนหลวงพ่อจะตับว่าเช่นเช่นก่อนลูกเพื่อน
เช็ดนี้ด้วยเฮ้ย
โอ้ไปดิขยับออกดิ
ขยับออกแล้ว
เออ ขยับออกใกล้ๆเลยป่ะ
นั่น
ไปเรียกแม่ดิเรียกพ่อที่ตื่นยัง ตื่นได้แล้วมั้ง
ยัง
เขาใส่เสื้อผ้าที่ซุกแล้ว
แม่ตื่นแล้ว พ่อยังไม่ตื่น
อืม เอาการมากินลูก
จะไปหาแม่แป๊บนึง
เดี๋ยวไป
นั่น
ไม่ไปไม่ไปบอก
แม่แป๊บนึง
นั่น
ไม่ไปหรอก
นั่นนั่น
เดี๋ยวตาป้อนกินอะไรนะ
อยากกินอะไร
จะกินอะไรนะ
สตรอเบอรี่
กินสตรอเบอรี่
ใช
ขอ่ตังค์ตามหน่อย ตาขอตังค์
ก็ตั้งตาหน่อยครับ
แต่ไม่มีตังค์สักบาทเลยครับ
ก็ต้องแม่หน่อยครับ
ขอตังค์ยังไง
พี่พอพี่พอไม่แกล้งหนูอีกพี่พอจะแกล้งหนูอีก
เฮ้ย
พี่พอจะแกล้งหนูอีกเนาะ เห็นไหม แม่ มองไงอยู่อ่ะ ไม่ใช่เหรอ
อะไรครับ
เขาปิดตาแล้ว
เขาปิดร้านแล้วครับไม่ได้กินเลยครับ
น่ากินเลย
อืม
มันน่ากินสตรอเบอรี่เลย
เดี๋ยวไปกินพุทราบ้านเราแทนนะครับ
บ้านเราไม่มี
มี
ไหน
ไหนครับ
ร้านนี้เขาเปิดแล้ว
ไหน
นี่ไง
ไหน
เขาไม่มี
อืมมีบัวหิมะโลละสิบนะ
ซื้อตรงไหนดีนะ
ที่จะไปตรงไหน
แม่
ซื้อร้านไหนดีนะ
นั่นไหน นั่นหรือเปล่า
จะมีตังค์ซื้อหรือเปล่าเนาะ
ไม่ม
ซื้อไปเยอะเอาไปไม่ได้กู
ี หาตังก่อนนะ
อีนั่งไปกันทำไม
หาหาตังค์ก่อนดีไหม
หากัน
ตั้งไหนซื้ออะทีนี้
เอาตรงไหนตังนี้นะ ตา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 
เอ้าคือบอก
ไหนอะครับ
ตานาสตรอเบอรี่
ไหนสตรอเบอรี่อยู่ไหนครับ
ข้างบนไหนข้างบน
ซื้อร้านไหนครับ
ซื้อของ
ขวามือเนี่ยนะ
เออเออของมึง
ซื้อร้านไหนดีครับ
พ่ออยากกินสตรอเบอรี่
มันก็จะซื้อของไปฝากเจ๊เข
ซื้อร้านไหนดีครับ
สตรอเบอรี่ ที่นั่นนี่นี่นะ
บักอ้วนเอ้
นั่นนี่มีไหม
ย บักอ้วนเอ้ย
นั่นนี่มีไหม
ร้านนี้มีไหมเอ่ย
ไม่มี
บอกเจ๊คนมา
มีไหมเอ่
ขึ้นไหมนี่
ย
ไม่มี
เออ
ไม่ได้กินแล้วครับ
อ้าว แล้วไปไหนอีกอ่ะ
ชอบอากาศ
ไปเที่ยวไงครับ
หนึ่งกับ
ขอขอตั้งเลย
เออทำไม
อะไรครับ
ขอตั้งเลยขอตั้งเลย
ขอตังค์ซื้ออะไรครับ
กินสตรอเบอรี่
ยังคนภูทับเบิก
ซื้อสตรอเบอรี่
เลย
จะเอากี่บาทครับ
สองบาท
คนภูทับเบิกอยู่
สองบาท สองบาทจะพอซื้อเหรอครับ
ใช่ หนูอยากเอานี้
เอาอะไรครับ
ไอ้พัด
เอาอะไรดีนะ
พัดนี่ไงเอานี้นี่ไง
เอามาสั่งไม่ได้ อ้วนพูดไม่ใช่ฝั่งนี้นี่
เราจะสตรอเบอรี่แล้ว
ไหน
นี่ไง
ฝั่งนี้อะไรเนี่ยกระทะนี่เนี่ย
ไหนครับ
ดูหน่อยนี่นะ
นี่ มันไม่รู้ดิ
ดูทานี่ไง
โอ้โห
สตรอเบอรี่
น่าอร่อยจังเลย
นั่นสตรอเบอรี่อะ
อร่อยไหมครับ
ใครจะซื้อให้เหรอทีนี้
โอ้ย
สตรอเบอรี่อร่อยไหมครับ
แพงขนาดนั้น
มันก็อ่อนมากเหมือนเจี๊ยบเลย
มันอร่อยมากหวานเจี๊ยบเลย
เยอะ
โอ้โหมันกินอร่อยมากเลยเหรอครับ
ใช่
หวานเจี๊ยบเลยเหรอครับ
ใช่
แต่ว่าของแม่มันมีสัญญาณ
ข้าวไหนสตรอเบอรี่
โอ้โห มีไข่ปิ้งด้วย
ที่หนูไปกินเหรอ
ที่หนูเคยกินไงครับ
ที่หนู
ซื้ออะไรครับ
ของเล่น
ซื้อของเล่นเหรอครับ
ของเล่น
บรรยากาศดีมากเลยนะครับ มาลงมา มาเร็วมาเร็วมันลื่นมันลื่นเร็ว เร็ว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  มาเร็วเร็ว มาเร็วๆครับเร็วๆครับ เร็วเลยเร็วๆเลย
พอดไม่เอามันปื้ด
เดินไปดูเลยน่ะ โอ้โห เร็ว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 
ถึงแล้วถึงแล้ว
เร็ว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  อากาศเร็วอากาศเร็ว
ทางนี้ทางนี้
เร็ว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  เฮ้ยไปซื้อสตรอเบอรี่กันดีกว่า อ้วนอะไรอ้วนได้ยังครับ อ้วนได้ยัง ให้ตากินด้วยดิโอ้โหไหนดูหน่อยครับ
นี่คือ
โอ้โห อร่อยไหมครับ
ผมได้กินแล้ว
ยังไม่ได้กินเลย
ไป
ไม่เปรี้ยวเหรอไม่ทำหน้าเลยอร่อยไหม
ยกของให้
ให้ตากินบ้างดิ ให้ตากินบ้างดิ
อร่อยไหม
อันนี้เนื้อเขียว
อร่อยไหม
โลเท่ากันเหรอ ราคาเท่ากัน ไหนๆก็มา มาคนละที่แต่ว่ามาด้วยกันก็คนละสามเดี๋ยวน้องแถม
อร่อยไหม ฮะ อือหือกรอบหวานเจี๊ยบ ใช่ไหม
ใช่
อร่อยจังเลย
อร่อยไหม
อร่อยครับ
เอาลองกินแล้วหวานเจี๊ยบสิ
บอกแล้ว
บอกแล้ว
บอกแล้วเหรอครับ
แต่
อ่ะหวานเจี๊ยบไหม
มันเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
ซื้อเองมานะ
หนูซื้อเองคนนะ
ใครซื้อให้
โอ้ย
ใครซื้อให้
แต่คือคนเดียวเอง
หนูซื้อเองโอ้โหหนูซื้อเองได้ไงอ่ะ
ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับก่อนเร็ว
ขอบคุณครับยายก่อนเลยลูก
เออ
ขอบคุณครับอืม
พี่ตา
ครับ
ครับพี่เจ๊พี่พามาเจ๊
เรียกพี่พอดมาสิลูก
เรียกให้หน่อย
พี่พอดเรียกพี่พอดดิ วันนี้ต้องกลับแล้วครับสองคืนแล้วครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศอยู่บนภูทับเบิกนะครับ
ไปขึ้นมาในก่อน
เจริญก้าว
เอ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งตรงนู้น
เป็นที่นี่ไปยืนบนนี่ ดูดิครับยอดมากเลยครับ อ่า อ่าลงตังลงมาก็ได้ หาแบบ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ ทำเลนะครับ ชุมชนบ้านหนองเสม็ดหมู่สามหมู่สิบห้าครับสำหรับเหตุการณ์ค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ก็มีช้างแม่ลูกครับออกมาหากิน ก็ได้มาอยู่ในป่าละเมาะตรงนี้ครับ ไล่ผลักดันไม่ออกนะครับ ก็เลยกลับเข้าป่าเองเลยนะครับ เพราะว่า ชุมชนชาวบ้านก็เฝ้าระวังกันไม่ไหวนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ผมก็จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ครับมาลุ้นด้วยกันครับ ว่าผมจะเจอกับช้างพ่อใหญ่เจ้าตัวไหนนะครับ คืนนี้ผมจะออกนะครับ เดินสาย ตามหาช้างพ่อใหญ่นะ เพื่อจะทำคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูได้ชมนะครับ ก็หวังว่าคงจะ ได้ตื่นตาตื่นใจในคลิปต่อไปนะครับ ผมก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมด้วยดีเสมอมาครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาพี่น้อง เอฟ ซี ไปก่อนครับ โชคดีมีความสุขทุกคนทุกท่าน สวัสดีครับ